สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้า นาทีโดยประมาณครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แยก บางพลัดครับจุดตรวจสน.บางพลัดนะครับจัดเต็มระบบนะครับ จะมีเหตุการณ์อะไรในบ้านเมืองนะครับตอนนี้เหตุการณ์สงคราม ร้อนระอุนะครับอยู่ชายแดนเขมรตอนนี้ปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับณช่วงเวลานี้แต่ตำรวจก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ปะทะแต่กวดขันวินัยจราจรครับ โอ้โหนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับประเทศไทยจะเกิดเหตุการณ์ที่ ถือว่าเลวร้ายในศตวรรษ หรือไม่นะเออ ตำรวจก็นะครับจัดเต็มระบบเหมือนเดิมครับ อืม ยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับเมื่อวานนี้ก็ มีครับตั้งเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้วันนี้ก็มี เต็มระบบเช่นเคยครับ บริเวณตรงแยกไฟแดงตรงนี้ โอ้โหนะครับ อะไรจะขนาดนี้นะครับดูสิครับ คนมาใช้บริการนี่